อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน เริ่มกันเลย <coughs> ตอนที่ สองร้อยแปดสิบเก้า อับโชค ทันใดนี้เองที่ออร่าอันยิ่งใหญ่ได้ปรากฏผ่านความว่างเปล่า มันราวกับหวนกลับคืนสู่กาลโบราณ นี่มันอะไรกัน คนทั้งสองต่างชะงักงันไปครู่ กระทั่งฝูงสัตว์อสูรคลั่งทางด้านหลังยังต้องชะลอตัวกันไปครู่เช่นเดียวกัน ระหว่างสองคนและฝูงสัตว์ห้วงมิติเกิดบิดเบี้ยวขึ้นมา พร้อมกันนี้พายุรุนแรงได้บังเกิดขึ้น พวยพุ่งสู่ฟากฟ้าพร้อมส่องแสงสว่างเจิดจ้าท่ามกลางยามค่ำคืน แสงสว่างยิ่งมายิ่งมาก เส้นสายของแสงปรากฏให้เห็นชัดราวกับเป็นออร่าแห่งฟ้าดินได้ไหลเวียน ห้วงมิติเกิดความบิดเบี้ยวขยายขนาดขึ้นจนเกิดเป็นวังวนอย่างสมบูรณ์ เมื่อแสงสว่างเจิดจ้าถึงขีดสุด มันพลันทอประกายสว่างวูบ สายลมเริ่มเคลื่อนที่ช้าลง บางร่างปรากฏตัวผ่านความว่างเปล่า ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาเพียงพริบตาเดียว การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นี้ไม่อาจทำให้ฝูงสัตว์อสูรหยุดลงได้ ขณะนี้เองที่ฝูงสัตว์อสูรนับไม่ถ้วนกำลังเคลื่อนเข้ามาหาร่างที่เพิ่งปรากฏ หือ เสียงรับคำเบาปรากฏจากริมฝีปากนั้น ราวกับว่าไม่สะทกสะท้านต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นแม้แต่น้อย ระวัง แม้ชายหนุ่มไม่ทราบว่าเหตุใดบุคคลตรงหน้าปรากฏจากความว่างเปล่า กระนั้นเขาก็ยังหวังดีกล่าวเตือน ทวีปเทียนหลันกว้างใหญ่ ผู้ฝึกตนหากจะคิดเดินทางไกลก็ยากที่จะประเมินระยะเวลาได้ แต่มันจะแน่นอนขึ้นมาหากมีการใช้ค่ายอาคมเคลื่อนย้าย ค่ายอาคมเคลื่อนย้ายสามารถส่งถ่ายไม่ว่าทั้งวัตถุหรือบุคคล ภายใต้สถานการณ์ปกติ ค่ายอาคมเคลื่อนย้ายจะตั้งอยู่ในสองสถานที่ หนึ่งคือต้นทางและอีกหนึ่งคือปลายทาง แน่นอนว่ายังมีค่ายอาคมจำนวนหนึ่งที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว เหล่านั้นจะเป็นการเคลื่อนย้ายทางเดียว ค่ายอาคมเคลื่อนย้ายเช่นนั้นกล่าวได้ว่ามีจำนวนเพียงน้อยนิด และสถานที่จุดหมายปลายทางก็ยากที่จะกำหนดได้ หากบังเอิญเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่อันตราย เช่นนั้นก็ยากจะจินตนาการถึงเรื่องราว แน่นอนว่าชายหนุ่มที่ปรากฏตัวอย่างกระทันหันตรงหน้าผ่านค่ายอาคม เคลื่อนย้ายออกมาจะอับโชคเกินไปแล้ว หลังใช้งานค่ายอาคมเคลื่อนย้าย ผู้ฝึกตนจะเกิดอาการวิงเวียนไม่อาจตั้งสติได้ครู่หนึ่ง เพราะผลกระทบจากห้วงมิติ การเคลื่อนย้ายมาหยุดอยู่ตรงหน้าฝูงสัตว์อสูรโดยตรงกล่าวได้ว่าโชคร้ายตั้งแต่ก่อนเดินทาง หญิงสาวที่อยู่ข้างกายขณะนี้หวาดกลัวขนาดสีหน้าซีดเผือก นางไม่กล้ารับชมภาพฉากนองเลือดที่อาจจะเกิดขึ้นถัดจากนี้ แน่นอนว่าร่างที่ปรากฏย่อมเป็นลั่วฉวนที่ระบบส่งมา ขณะนี้เขายังรู้สึกวิงเวียนอยู่บ้าง ทว่าหูได้ยินเสียงคำรามของสัตว์อสูรขณะสะท้านฟ้าสะเทือนดิน อากาศยังเผยกลิ่นสาบของสัตว์ป่าอย่างเด่นชัด ลั่วฉวนขมวดคิ้วพลางส่ายศีรษะ ความคิดขณะนี้กลับมากระจ่างอีกครั้งแล้ว ถัดจากนี้เขาจึงได้เห็นว่าฝูงสัตว์อสูรมากมายโถมเข้ามาประหนึ่งคลื่นยักษ์สีดำ นี่มันเรื่องอะไรกัน ลั่วฉวนตกใจ ที่ตกใจก็เพราะเขาลืมตาขึ้นพร้อมได้พบเห็นเรื่องราวชวนแตกตื่นอย่างไม่ทันตั้งตัว นี่คือสัญชาตญาณของมนุษย์ แต่ไม่ช้าสีหน้าของลั่วฉวนก็กลับคืนสู่ความสงบ ในดวงตานั้นกระทั่งเผยร่องรอยแห่งความเหยียดหยัน ความแข็งแกร่งของตัวเขาตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับอยู่ในร้านต้นตำรับ หรือก็คือเขายังครอบครองบัฟไร้เทียมทาน เช่นนั้นแล้ว ความเย็นเยือกจึงฉายวาบผ่านดวงตาของลั่วฉวน เขากำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่เล็กน้อยพอดี ผู้ใดก็ตามหากพบเจอสัตว์อสูรที่ดุร้ายพุ่งเข้ามาหาตั้งแต่รู้สึกตัว จะมีใครบ้างที่มีอารมณ์ดีอยู่ได้ ขณะนี้ฝูงสัตว์อสูรใกล้ถึงจุดปะทะกับลั่วฉวนแล้ว เขาถึงกับเห็นได้ชัดเจนถึงฟันของเหล่าสัตว์อสูรและประกายความโหดเหี้ยมในดวงตาของพวกมัน ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบ มนุษย์ที่น่าหวาดกลัว ลั่วฉวนยืดฝ่ามือออกพร้อมสะกดลงใส่ความว่างเปล่า ชายหนุ่มผู้ซึ่งพบเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นขณะนี้เผยความแตกตื่นในดวงตา เผชิญหน้ากับฝูงสัตว์อสูรทั้งยังเป็นการปรากฏตัวจากค่ายอาคมเคลื่อนย้าย ขณะนี้คิดจะตอบโต้พวกมันโดยไม่หลบหนีงั้นหรือ สิ่งที่เกิดขึ้นถัดจากนี้ส่งผลให้ทั้งชายหนุ่มและหญิงสาวต่างต้องจับจ้อง คนทั้งสองหวาดกลัวว่าจะได้เห็นอะไรเฉกเช่นร่างกายมนุษย์ที่แหลกเละ ตูม เสียงดังขึ้นอย่างรุนแรงที่เบื้องหน้าของลั่วฉวน ห้วงมิติคล้ายพังทลายลง ราวกับว่ามันถูกบีบอัด ต้นไม้และเนินเขาใกล้เคียงกลับกลายเป็นบิดเบี้ยว แน่นอนว่ารวมถึงฝูงสัตว์อสูรเหล่านั้นด้วย ทุกสิ่งอย่างบิดเบี้ยวและเลือนหาย หากมองลงไปจะได้เห็นว่าพื้นที่เบื้องหน้าของลั่วฉวนปรากฏรอยประทับฝ่ามือเป็นรัศมีกว่ากิโล พื้นดินถึงกับยุบตัวลงไปลึกหลายเมตร ดวงตาของชายหนุ่มเผยความไม่เชื่อ ใบหน้านั้นแตกตื่นอย่างเห็นได้ชัด ทางด้านหญิงสาวอุทานร้องออกพร้อมดวงตาเบิกกว้าง พลังอำนาจเช่นนี้ ชายหนุ่มที่เพิ่งปรากฏตัวเป็นใครกันแน่ ขณะเดียวกันนี้เองที่ฟากฟ้าเบื้องบน ปรากฏเป็นหลุมลึก เหล่านกต่างบินหนีหาย ลั่วฉวนหลีดวงตาจับจ้องนกเหล่านั้น เขาทราบดีว่าจ่าฝูงสัตว์อสูรหลบซ่อนตัวอยู่ในฝูงนก ชายหนุ่มคิดนำหญิงสาวเผ่นหนี ทว่าบรรยากาศส่งผลให้ทั้งสองไม่กล้าที่จะขยับตัว เพียงได้เห็นเรื่องราวชวนตะลึงเมื่อครู่ ก็ยากที่จะคาดเดาแล้วว่าบุคคลที่คล้ายจะอายุเท่าเทียมกันนี้เป็นยอดฝีมือระดับสูงล้ำเช่นไร อย่างน้อยก็ต้องขอบเขตทดสอบเต๋า วิหกเกล็ดแก้วเจ็ดสี หญิงสาวแตกตื่นยามได้เห็นนกบนฟากฟ้า เพราะเป้าหมายของคนทั้งสองก็คือวิหกเกล็ดแก้วเจ็ดสี วิหกเกล็ดแก้วเจ็ดสี ดวงตาของลั่วฉวนเผยประกายเมื่อได้ยินชื่อ จากการฝึกสอนทำอาหารที่เขาได้รับชมก่อนหน้า มันก็ใช้วิหกเกล็ดแก้วเป็นวัตถุดิบ แม้วิหกเกล็ดแก้วเจ็ดสี และวิหกเกล็ดแก้ว ทว่าที่แท้จริงค่อนข้างแตกต่างกัน จากที่ลั่วฉวนคาดเดาสมควรเป็นเพราะสายเลือดที่มันครอบครอง ขณะนี้ภายในเขาจึงเกิดความคิดขึ้นมา วิหกเกล็ดแก้วเจ็ดสีตระหนักได้ถึงสายตาของลั่วฉวนจึงสั่นกลัว ดวงตาของมนุษย์ผู้นี้คุกคามและอันตราย ราวกับคิดอยากกินมันทั้งเป็น ท่านผู้อาวุโสยอดเยี่ยมนัก ถึงกับกวาดล้างพวกมันได้ด้วยฝ่ามือเดียว วิเศษมากล้ำ ชายหนุ่มเผยสีหน้าเปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้ม ครึ่งหนึ่งเป็นคำชม อีกครึ่งหนึ่งเป็นความจริงใจ ลั่วฉวนรับชมชายหนุ่มและหญิงสาวด้วยท่าทีสงสัยก่อนจะพยักหน้าให้ เรื่องราวกลายเป็นเงียบงัน บรรยากาศกลายเป็นกระอักกระอ่วน ลั่วฉวนไม่ตอบคำ พวกเขาก็ไม่กล้ากล่าวเพิ่มเติม พวกเขาคิดถึงสาเหตุที่ลั่วฉวนอารมณ์ไม่ดี ขณะนี้คงจะต้องรอเรื่องราวให้เสร็จสิ้นเสียก่อน ลั่วฉวนพบว่าคนทั้งสองมองมา ขณะนี้จึงสอบถามชายหนุ่ม เจ้าเป็นใคร ไฉนจึงอยู่ที่นี่ ผู้อาวุโส ข้าน้อยเป็นศิษย์ของตำหนักจักรกลสวรรค์ นามเฉินโม่ ชายหนุ่มตอบคำอย่างนอบน้อม พร้อมชี้ไปยังหญิงสาวข้างกาย นี่น้องสาวของข้า เฉินอี้ ขณะเฉินโม่ตรวจสอบลั่วฉวน ภายในใจนั้นต้องเผยความแตกตื่น เขาประหลาดใจที่อายุอีกฝ่ายน่าจะเยาว์กว่าเขาด้วยซ้ำ อีกทั้งยังไม่เผยร่องรอยความผันแปรของออร่าใดให้เห็น ทว่าเรื่องที่อีกฝ่ายทำลายฝูงสัตว์อสูรด้วยเพียงการพลิกฝ่ามือออกนั้น ชัดเจนว่าไม่มีทางใช่คนธรรมดา หลังพิจารณาถี่ถ้วน เฉินโม่ก็ไม่อาจจดจำได้ว่ามียอดฝีมือผู้ใดคล้ายลั่วฉวนในความทรงจำ เมื่อใดกันที่ทวีปเทียนหลันแห่งนี้ปรากฏยอดฝีมือลึกลับเช่นนี้
โอเคครับทุกคนก็จบลงไปแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับเถ้าแก่นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้หานเซินก็จะมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ ทุกคนก็อีกประมาณ ยี่สิบ ตอนนะครับ ทุกคนก็จะถึงตอนปัจจุบันที่จะแปลอยู่นะครับ ทุกคน ก็ต้องขอให้ทุกคนอดทนอีกนิดนะครับผมแล้วผมก็จะได้ลงตามปกติของนิยายเรื่องอื่นๆแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็จะมาเจอกับหานเซินอีกครั้งนะครับทุกคนผมจะลงอีกสี่ตอนนะครับผมจะลงหานเซินวันละแปดตอนนะครับทุกคนแล้วก็เท่าแก่สองตอนนะครับ ลงแบบนี้จนถึงหานเซินจะครบ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับทุกคนก็อดทนอีกนิดนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะลงตามปกติให้ทุกคนได้ฟังกันต่อไปเรื่อยๆนะครับรวมถึงนิยายเรื่องอื่นด้วยนะครับที่ผมทำค้างเอาไว้นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณการสนับสนุนของเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับครับก็หากเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับหรือจะโดเนทมาเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปได้นะครับแล้วเจอกันครับ